สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว เอช ยู รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นกันค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดงานมอวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายใต้แนวคิดมอวิชาการ บูรณาการองค์ความรู้สู่ชุมชน เพื่อบ่มเพาะคนดี ชี้นำสังคม สั่งสมปัญญาพัฒนางานวิจัย ถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และพบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สถาบันการศึกษาทั้งไทยและต่างประเทศ โดยนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงาน ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มอ หาดใหญ่ โดยมหาวิทยาลัยหาดใหญ่เป็นหนึ่งสถาบันที่เข้าร่วม โดยเริ่มที่มีสาขาดนตรีสมัยนิยมหรือป๊อปมิวสิก โดยพี่ๆได้นำเอาเครื่องดนตรีต่างๆ มาให้น้องนักเรียนที่สนใจได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันอีกด้วยค่ะ คณะรัฐศาสตร์ที่มีกิจกรรมต่างๆมากมายมาให้น้องๆได้ร่วมเล่น พร้อมทั้งมีของรางวัลแจกไม่อั้นเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีวุฒิแสดงผลงานจากวิทยาลัยนานาชาติดิษยศรินทร์ที่ได้นำเอาผลงานต่างๆของรุ่นพี่ และผลงานที่ได้รางวัลมากมายไปจัดแสดงและอีกคณะที่ได้รับความนิยมจากน้องนักเรียนเป็นอย่างมากคือคณะบริหารธุรกิจ ปิดท้ายด้วยบูธกิจกรรมของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ที่ขนเอาของรางวัลมากมายไปแจกน้องๆอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ รายการรอบรั้ว เอส ยู ก็หมดเวลาลงแล้ว ในครั้งต่อไปทางเราจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำของเมืองไทย